โอกาสสุดท้าย จั๊กกะบุ๋ม ขายปลาร้าทอดใช้หนี้เผยยอดคงเหลือที่ต้องเคลียร์ โอกาสสุดท้าย จั๊กกะบุ๋มเชิญยิ้ม ขายปลาร้าทอดใช้หนี้เผยยอดคงเหลือที่ต้องเคลียร์ตอนนี้กลมๆประมาณ สองแสนนิดๆจากประเด็นของตลกดังก่อนหน้านี้ จั๊กกะบุ๋มเชิญยิ้มกับเรื่องปัญหาเงินเงินทองทองหลังแม่ค้าปูนาขึ้นป้ายไวนิลทวงเงินหลักหลายแสบบาทอีกทั้งยังเป็นหนี้อีกหลายๆคนตามที่ได้นำเสนอข่าวไปแล้วนั้น ซึ่งตลกดังก็น้อมรับความผิดและเดินหน้าขายของชดใช้หนี้แล้ว จั๊กกะบุ๋มเชิญยิ้ม ขายปลาร้าทอดใช้หนี้เผยยอดคงเหลือที่ต้องเคลียร์ ล่าสุดจั๊กกะบุ๋มเดินทางมานั่งโต๊ะเคลียร์กลางรายการ โต๊ะหนูแหม่ม กับพิธีกรตัวแม่ตัวมัม หนูแหม่มสุริวิภาพร้อมเผยชีวิตทำมาหากินในปัจจุบัน และอัปเดตยอดเงินคงเหลือที่ต้องเคลียร์เจ้าหนี้คู่กรณี บอกเลยว่าเด็ดในความโชคร้ายยังมีผู้ใหญ่ในวงการช่วยเหลืออยู่ ผมได้มีโอกาสขอขมาพ่อเป็ดเป็นการส่วนตัวไปแล้ว ถามพ่อว่าลึกๆยังโกรธไหมพ่อบอกว่ายังโกรธแต่ผมก็ดีใจที่พ่อยัง ให้โอกาสผมยังเปิดพื้นที่ให้ผมได้มีช่องทางโอกาสทำมาหากิน และให้โอกาสเปิดช่องทางในทางแก้ไขเปลี่ยนแปลงตัวเองและผมถือว่าน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายของผมสำหรับโอกาสที่ได้รับถ้าหลังจากนี้ผมยังปฏิบัติตัวเองเหมือนเดิมอยู่ ยังเป็นเช่นเดิมเหมือนที่ทุกคนเห็นอยู่ ผมก็คงจะไม่ได้รับโอกาสนี้จากผู้ใหญ่อีกต่อไปแล้ว และคงเป็นครั้งสุดท้ายที่จะยืนในโอกาสของเส้นทางบันเทิง คงจะต้องหาอาชีพอื่นและไปอยู่เส้นทางอื่น แล้วงานในวงการบันเทิงตอนนี้มีอะไรที่ได้ทำอยู่บ้าง ต้องบอกว่าผมไม่มีงานในวงการมา หกถึงเจ็ด ปีแล้ว อันสุดท้ายที่มีคือซิทคอมบ้านนี้มีรักเมื่อประมาณเจ็ดปีที่แล้ว ก่อนหน้านี้เรามีบ้านนี้มีรักดูแลเรามาเกือบ สิบกว่าปีเรามีเงินเดือนที่เป็นเงินเดือนประจำให้เราได้มองเห็นว่าเดือนนี้เราสามารถจะทำอะไรได้บ้างตอนนั้นมันมีรายได้ที่แน่นอนเลยทำให้เราเกิดความชะล่าใจคือเงินมันได้มาง่ายแล้วตอนนั้นผมก็อยู่ในช่วงที่เป็นวัยรุ่นกำลังสนุกกำลังเพลิดเพลินกับแสงสีกับชื่อเสียงเห็นว่าเริ่มเอาเงินไปใช้หนี้บ้างส่วนแล้วล่าสุดเงินที่ได้จากการขายของได้เงินจากงานเชิญยิ้มเชิญอร่อยที่ห้างเซ็นทรัลมหาชัยผมก็ได้รับโอกาสจากทีม organizer และพ่อเป็ดเชิญยิ้มตอนนี้เลยได้มาออกอีเวนต์ขายปลาร้าทอดปลาส้มหมูส้ม ทยอยคืนเงินคู่กรณียังไงตอนนั้นผมขายเจ็ดวันทยอยคืนแล้วใช้หนี้ไป สองหมื่นหนึ่งพัน บาท เพราะว่าเงินก้อนแรกที่ลงทุนไปผมก็ไม่ได้มีเยอะนะครับ มันเป็นการเริ่มต้นที่ผมจะเอาของมาลงแชร์แชร์กันไประหว่างกำไรและการลงทุนเหลือไว้เป็นเงินลงทุนจากให้ทั้งหมดทีเดียวก็คงไม่ได้เพราะว่างานที่ไปขายที่มหาชัยผมก็ไม่ได้เตรียมของไว้เยอะมีเท่าพอดีที่ผมจะทำได้นะตอนนั้นหนี้ที่จะต้องใช้เขาเหลือจำนวนอีกเยอะไหม ตอนนี้กลมๆประมาณสองแสนนิดๆเพราะนี่มันยอด สองแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท ผมใช้ไป สองหมื่นหนึ่งพัน บาทแล้วส่วนเรื่องบวชตกลงจะบวชไหมเป็นคำพูดเราตอนนั้นซึ่งตอนนั้นมันเป็นช่วงที่ดิ่งที่สุดผมบอกกับทุกคนว่าเมื่อผมเสร็จเรื่องเสร็จราวเมื่อผมเคลียร์ปัญหาทุกอย่างเสร็จแล้วผมจะขออนุญาตบวชเพื่อขอโหสิกรรมต่อทุกคนนะครับสุดท้ายพอข่าวออกไปว่าผมจะหนีหนี้มันทำให้ผมคิดว่าสุดท้ายแล้วผมจะสามารถสื่อสารกับใครได้บ้างเราพูดอะไรได้บ้างหรอ